ไพโรจน์ ใจสิงห์ นักแสดงมากฝีมือ เริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2514 ด้วยการแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่อง ดวงของเปียกโปสเตอร์ กับบทพระเอกอารมณ์ดี และมีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง อยู่คู่วงการบันเทิงไทยมากว่า 40 ปี
ขอบใจสำหรับช่อดอกไม้ช่อนี้ ที่ได้รับจากมือของนางฟ้า มันมีค่าที่สุดในชีวิต ขอโทษนางฟ้าชื่อไร
จามจุรีค่ะ
แม่ ชื่อเพราะจริงๆ
ไพโรจน์ ใจสิงห์ เป็นชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เคยสอนที่โรงเรียนสารวิทยา และโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครมาหลายปี ระหว่างสอนหนังสือก็ได้หารายได้พิเศษจากการเล่นดนตรีตอนกลางคืน หลังจากได้รับบทเป็นพระเอกจากเรื่องดวงแล้ว ได้มีโอกาสทำงานกับผู้กำกับมืออาชีพอีกหลายคน ได้แก่ คนสู้คนของวิจารณ์ภักดีวิจิตรคู่กับอรัญญานามวงศ์และชุมพรเทพพิทักษ์เพชรตาแมวของประดิษฐ์กันจารึก คู่กับนายนาชีวนันท์ลูกชูของมรุตคู่กับสุทธิสาพัฒนุช และสาวขบเพาะของเนรมิตคู่กับพึ่งสุวรรณแพทย์ ไพโรจน์ ใจสิงห์เป็นนักแสดงคู่ขวัญกับวันดีศรีตรัง มีผลงานแสดงนำร่วมกันหลายเรื่องในช่วงปีพ.ศ. 2516 ได้แก่ ยอดสงสาร ลันจวนจิต สวรรค์เวียงพิง เหลือแต่รัก น้ำตานางเป็นต้น ในช่วงที่ชีวิตการแสดงรุ่งเรือง จัดเป็นนักแสดงชั้นนำอันดับต้นๆ ร่วมกับสมบัติเมธานี ยอดชายเมฆสุวรรณ กรุงศรีวิไล นาถภูวนัย
ผมดังตายที่จะได้ปราบไอ้เสือหนอมจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ <laughs>
ปัจจุบันแม้ไม่ได้มีผลงานการแสดงมานานหลายปี เนื่องจากอาการป่วยหนัก แต่คุณผู้ชมยังสามารถติดตามผลงานเก่าๆระดับตำนานของไพโรจน์ ใจสิงห์ ได้ทางช่องคูชาแนล 82 ช่องหนังไทยระดับตำนานครับ